ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะสถานที่แปลกตานิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเห็น background แบบนี้นะคะเพื่อนๆก็รู้ไว้เลยว่าดิฟอยู่ในครัวนะคะ สิ่งที่ดิฟจะมาลองในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นของทานเล่นหรือว่าทานกับข้าวก็ได้นะคะ วันนี้ที่ดิฟจะเอามาลองหรือว่ารีวิวกันก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นสาหร่ายโรยข้าวจากแบรนด์เถ้าแก่น้อยนั่นเองนะคะ ซึ่งมีสองรสชาติด้วยกันจะเป็นสูตรไข่เค็มนะคะ แล้วก็สูตรพริกเผากุ้งเสียบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูหน้าตาข้างในกันนะคะ ว่าหน้าตาด้านในของเขาเป็นยังไงบ้างค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาลองทานกันค่ะ เป็นสาหร่ายโรยข้าวค่ะ จากแบรนด์เถ้าแก่น้อยนะคะ ซึ่งตัวนี้ import มาจากเกาหลีเลยนะคะ ก็จะมีสองสูตรด้วยกันนะคะ สูตรแรกจะเป็นสาหร่ายโรยข้าวสูตรไข่เค็มนั่นเองค่ะ และสูตรที่สองนะคะจะเป็นสาหร่ายโรยข้าวสูตรพริกเผากุ้งเสียบนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีปริมาณอยู่ที่ สิบสอง กรัมนะคะ ก็จะมีคุณค่าทางโภชนาการต่อซองบอกไว้ตรงนี้นะคะ รายละเอียด มีบอกไว้ด้วยว่าไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะ สะดวกแล้วก็พร้อมทานค่ะ ในส่วนของแพ็กเกจด้านหลังนะคะ ก็จะมีข้อมูลโภชนาการบอกเราค่ะ มีสูตรนะคะบอกเราแล้วก็มีวิธีการทำส่วนประกอบต่างๆนะคะ สถานที่ผลิตนะคะ แล้วก็มีบาร์โค้ดต่างๆ วันหมดอายุ แล้วก็อย.อยู่ด้านหลังด้วยค่ะ ทั้งสองตัวนะคะเป็นแพคเกจจิ้งเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าแค่มีรูปร่างหน้าตาแล้วก็สีที่แตกต่างกัน เพราะว่าคนละสูตรกันเท่านั้นเองนะคะ โอเค ดิบก็ยังไม่ได้กินข้าวพอดีนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาโรยใส่ข้าวกันเลยดีกว่านะ โอเค หนึ่งซองก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ จะเห็นว่าเจ้าตัวสูตรไข่เค็มเนี่ยก็จะมีเป็นไข่เค็มเล็กๆมาให้ด้วยนะคะ ปนกับสาหร่าย แล้วก็มีเหมือนกับ เกลือนะคะ นิดหน่อยเนาะ แล้วก็คล้ายๆงา แต่ว่าไม่น่าจะใช่นะคะ อยู่ในนี้ด้วยนะ ในส่วนของพริกเผากุ้งเสียบนะคะ ก็จะมี พริกเลยเป็นพริกแห้งนะคะ แล้วก็เป็นกุ้งเสียบ แล้วก็มีเอ่อเป็นสาหร่ายนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ และหลายคนน่าจะเคยลองทานแล้วแหละ แต่ว่าดิฟยังไม่เคยลองทานเลยนะคะ เนื่องจากว่าดิฟอยู่ต่างประเทศนะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกก็คือดิฟอาศัยอยู่ที่สวีเดนนะคะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองทานกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะไม่นอกเรื่องแล้วนะ รสชาติแรกที่ดิฟจะเลือกทานนะคะ เป็นสูตรไข่เค็มนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันก่อนเลยนะ อืมเขาให้ความรู้สึกเค็มๆ มันๆ มันๆของไข่แดงแต่ไม่ได้เค็มมากเหมือนไข่ขาวของไข่เค็มนะคะ แล้วก็ หอมกลิ่นสาหร่ายมาก หอมแบบหอมกลิ่นสาหร่ายเลยตั้งแต่แกะซองออกมาจะได้กลิ่นสาหร่ายเป็นอย่างแรกเลยนะคะ อืม ดีค่ะ เค็มๆมันๆ ไม่รู้ว่าดีเพราะหิวข้าวหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอร่อยค่ะ อร่อยแบบ อืม มันดีอะทุกคน มันแบบ เหมือนได้ทานไข่เค็มจริงๆเลย เพราะว่า เวลาจะซื้อไข่เค็มที่นี่ทานนะ ราคาก็ค่อนข้างสูงนะคะ หรือไม่ก็ต้องทำกินเองนะ ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้น่าจะทดแทนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองทานรสพริกเผากุ้งเสียบนั่นเองค่ะ เพราะว่าหน้าตาน่าจะแบบดูแซ่บมากเลยนะทุกคน คือมันน่าทานมาก อืม เหมือนกับว่า ทานน้ำพริกกุ้งเสียบเลยทุกคน อืม หายหิวไปเลยแบบ อร่อยนะคะ แล้วก็ มีรสชาติที่เผ็ดนะคะ เผ็ดนำเลย เป็นรสชาติเผ็ดอย่างแรกเลยที่นำมา คือเป็นรสชาติของพริกแห้งนะคะ เผ็ดนำมาเลย แล้วก็จะมีกลิ่นกุ้งเสียบตามมาด้วยนะคะ เป็นกลิ่นกุ้งแห้งนะ ตามมา แล้วก็ หลังจากนั้นกลิ่นปลายๆพอกลืนไปแล้ว จะได้ความรู้สึกของใบมะกรูดหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็สาหร่ายนะ คืออันเนี้ยกลิ่นของพวกเครื่องเทศอะจะแรงกว่ากลิ่นเอ่อของสาหร่ายนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าตัวไข่เค็มอะกลิ่นสาหร่ายจะแรงกว่ากลิ่นไข่เค็มนะคะ อืม มีแรงมากทุกคนแบบพอได้กินข้าวแล้วมันแบบ รู้สึกดีมากๆเลยตอนนี้ โอเคค่ะ หลังจากที่ลองชิมทั้งสองรสนะ ต้องเรียกว่าลองชิมก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าจะให้กินทั้งหมดสองชามตอนนี้ ก็คงจะใช้เวลานานมากนะคะ เอาเป็นว่าลิฟอาจจะแค่รีวิวแบบลองทาน แล้วก็บอกถึงรสชาติให้ทุกคนได้รับรู้หรือว่าใครที่ยังไม่เคยลองทานแล้วรู้สึกว่าเออมันก็น่าลองดีอะไรอย่างเงี้ยนะดิฟรู้สึกว่าก็ควรลองนะคะทำให้การทานอาหารหรือว่าทานข้าวของเราอะมีอะไรที่แปลกใหม่มากขึ้นอย่างคนที่ขี้เกียจทำกับข้าว รู้สึกว่าวันนี้แบบไม่อยากทำอะไรเลย ไม่อยากทำกับข้าวเลย ไม่รู้จะกินอะไรดีดิฟก็รู้สึกว่านี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะคะ เหมือนเราทานข้าวกับน้ำพริกเลย แล้วก็ ถ้ามีน้ำซุปร้อนๆเอาไว้แบบแก้มด้วยก็คือจะดีมาก เพราะว่ามันจะดูแห้งๆไปถ้าทานแค่ข้าวกับ เจ้าตัวสาหร่ายโรยข้าวนะคะ ถ้ามีน้ำซุปแบบไว้ซดร้อนๆอุ่นๆอะไรเงี้ยก็น่าจะแบบทำให้คล่องคอมากขึ้นเนาะการซื้อนะคะหรือว่าสั่งซื้อต่างๆอะไรเงี้ยก็สามารถหาซื้อได้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น เลยนะคะ ราคาซองละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งก็อาจจะมีอีกหลายแบรนด์หลายยี่ห้อที่มีขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ เพื่อนๆสามารถลองเข้าไปดูแล้วก็แบบเออเลือกซื้อมาลองทานกันได้เลยนะ อาจจะ มีแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นที่น่าสนใจกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยดิบก็เพิ่งเคยลองเหมือนกันนะคะ แล้วดิบก็รู้สึกว่าเออเขาก็น่าสนใจดี เราเห็นจากในแบบโฆษณาต่างๆ ดิบก็เลยแบบ pre-order มานะคะ สั่งซื้อมาประมาณอย่างละสามซองเนาะ อืม ก็เนี่ยแหละ ก็เอามาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูกันค่ะ ยังไงฝากติดตามชมคลิปต่อๆไปของดิบด้วยนะคะ ว่าดิบจะมารีวิวอะไร หรือว่าอยากให้ดิบทำอาหารไหม พาไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าดิบมีโอกาสไปที่ไหนดิบก็จะทำการรีวิวหรือว่าทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องของดิบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ